สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปรีวิวหอของเรานั่นเอง ซึ่งอันนี้ใช่ไหมก็จะเป็นหอ 11 บ้านศรีตรังอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลก็คือจะเป็นหอในของมหาลัยนั่นเอง ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายหอเลยใช่ไหมแต่ว่าเราอะก็ไม่รู้เรื่องรายละเอียดของหออื่นหรอกนะแต่ว่าก็คือรู้หอตัวเองนั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มการทัวร์ห้องหรือว่ารีวิวห้องเนี่ยแล้วก็จะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายกันก่อนว่าค่าใช้จ่ายในการเข้าหอเนี่ย ก็คือค่าหอนั่นเองว่าเท่าไหร่ ก็คือจะพูดถึงในส่วนของหอ 11 นะ ซึ่งหอ 11 เนี่ย แต่ละห้องก็คือจะมีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 38 ตารางเมตร อยู่ได้ทั้งหมด 4 คน แล้วก็มีทั้งหมด 4 เตียง ซึ่งในเทอมนี้จะอยู่ได้ 2 คน นะก็อยู่ได้ 2 คนใช่ไหมทำให้ค่าใช้จ่ายของค่าหอเนี่ยเพิ่มขึ้นปกติมันจะอยู่ที่เทอมละ 8,000 แต่เทอมเนี้ยมันจะขึ้นมาที่เทอมละ 9,000 แต่ว่าในเทอม2อ่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอ่ะจะปรับรูปแบบเป็นยังไง ก็จะมีค่า ประกันความเสียหายด้วยก็คือ 1,250 บาทนั่นเอง ก็พอเปิดประตูเข้ามาในห้องใช่ไหมคะ ก็ต้องปิดประตูด้วยนะคะทุกคน แล้วก็จะเจอตู้วางรองเท้าค่ะ แล้วก็จะเป็นมุ้งลวดที่เป็นประตูนั่นเอง แล้วก็เปิดเข้ามาก็ จะ ปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีปลั๊กพัดลมปลั๊กไฟค่ะ แล้วก็จะมีเตียงนอนนี่ก็เป็นเตียงของเราเองค่ะ แล้วก็ผ่านไปค่ะ <laughs> แล้วก็เตียงเพื่อนค่ะ แล้วก็จะมาดูตรงนี้ก็มี โต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็เตียงนอน แล้วก็ตู้เสื้อผ้า แล้วก็นี่ก็จะเป็นหลังห้องก็คือจะมีวิวที่สวยงาม ก็นั่นแหละค่ะ จากที่ทุกคนเนี่ยได้ดูไปก็ห้องก็จะมีรูปแบบประมาณนี้ก็คือมีทั้งหมด4เตียง4ตู้แล้วก็จะมีหลังห้องด้วย ซึ่งหลังห้องเนี่ยก็สามารถที่จะตากผ้าได้ล้างจานได้อะไรแบบนี้เลย เราเนี่ยก็อยู่กับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็มีช่อง YouTube เลยทุกคนก็พอไปกดติดตามเลยนะก็ตามนี้เลย ซึ่งข้อดีของการอยู่หอในเนี่ยก็คือสามารถสะดวกในการเดินทางที่จะไปเรียนได้ในมหาลัยที่แบบสมมติเราอยู่คณะพยาบาลแล้วก็สามารถที่จะนั่งรถแทรมก็ได้ สามารถที่จะไปที่คณะได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบใช้เวลาเดินทางไกลแล้วก็สามารถที่จะตื่นสายได้อะไรแบบนี้แล้วก็ข้างหน้ามอเนี่ยก็คือมีของกินเยอะแยะมากมายเลย หรือว่าตามตึกต่างๆในคณะก็จะมีโรงอาหารอยู่แล้วก็สามารถที่จะไปกินได้เหมือนกัน นอกจากจะมีข้อดีแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็มีข้อเสียเหมือนกันเลยก็คือซึ่งข้อเสียก็คือจะมีความเป็นส่วนตัวน้อยใช่ไหมซึ่งเราอะเวลาอยู่ด้วยกันเราก็ต้องแบบมีความเกรงใจกันอะไรแบบเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละ ต่อมาเราก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การอยู่หอครั้งแรกของเรา ซึ่งตั้งแต่เด็กๆเลยจนถึงตอนจบม.6 เนี่ยก็ไม่เคยที่จะอยู่หอเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นการอยู่หอครั้งแรกเลย ซึ่งเราอะเข้าหอตั้งแต่วันที่2สิงหา คือเข้าคนเดียว คือในห้องเนี้ยมีแค่เราคนเดียว แต่ว่าเพื่อนอะมาวันที่7สิงหา นั่นแหละ แล้วซึ่งเพื่อนอะทิ้งเราให้เราอยู่คนเดียวทุกคน แล้วก็แบบ มันเศร้ามากทุกคนเข้าใจไหม คือเราเข้าตั้งแต่วันที่2อะแล้วแบบ ก็อยู่ในห้องนี้อะคนเดียว คือพอตอนกลางวันอะคือก็จะเป็นทุกคนปกติเลยเว้ย แต่พอตอนกลางคืนใช่ไหมมันก็จะแบบเศร้าๆ เงียบๆอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าบรรยากาศมันก็กลางคืนเนอะแล้วมันก็แบบมันเป็นช่วงเวลาที่เงียบอยู่แล้วอะกลางคืนอะ แล้วมันก็ไม่มีแสงแดดไงคือเราอะไม่กล้าอยู่คนเดียวเว้ย เพราะว่าเข้าใจไหมเตียงมันว่างเยอะมาก แล้วจะอยู่คนเดียวได้ยังไง เราก็ทำยังไงคะ ก็คือขนของไปนอนห้องเพื่อนจ้า <laughs> แล้วก็จะเล่าว่าคืนแรกที่นอนอ่ะ ก็คือวันที่2คือเป็นยังไงคะ ก็คือนอนไม่ได้เลยจ้า นอนไม่หลับไม่อะไรทั้งสิ้น ก็คือตาแข็งทั้งคืนเลย แต่คือมันแปลกที่ไง มันแปลกที่เว้ย มันก็เลยไม่สามารถที่จะนอนหลับได้คืนเนี้ยเป็นคนปกติคือถ้าแปลกที่อาจจะนอนไม่หลับอยู่แล้ว แล้วคือเปิดไฟทั้งห้องเลย เปิดไฟทั้งห้อง เปิดไฟตรงโต๊ะนี้ด้วย เปิดทุกอย่าง <laughs> เพราะว่ากลัวความมืด มันก็มืดจริงๆนะทุกคน ทุกคนต้องลองมาดูเว้ย แล้วเราก็แบบนอนร้องทั้งคืน ตั้งแต่แบบประมาณ 4-5 ทุ่มอะ จนถึงตี 3อะ แล้วก็โทรคุยกับเพื่อนจนถึงตี 3อะ ทุกคนเข้าใจไหมอะ <laughs> ก็คือนอนร้องไห้ทั้งคืนจริงๆ ตื่นมาอีกที เพื่อนทักว่าตาบวมจ้า ตื่นมาอีกวันนึงอะ ก็เป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ใหม่ดีนะทุกคน ก็แบบเป็นเด็กคนเดียวที่ไม่เคยอยู่หอเลย แล้วก็ต้องมาอยู่คนเดียวครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ ดีหรือว่าไม่ดี ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถที่จะถามได้เลยใต้คลิปนี้เราจะไปไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย โอเค ก็บ๊ายบาย